วิธีสังเกตทุเรียนไทยในต่างแดน หลาย ๆ คนเวลาไปต่างประเทศนะคะ เราก็อยากรู้ว่าทุเรียนที่ไปขายแต่ละประเทศเนี่ยค่ะ เป็นทุเรียนที่มาจากประเทศไทยหรือเปล่า รวมถึงคนที่เป็นผู้บริโภคชาวท้องถิ่น อาจจะเป็นคนจีนนะคะ ที่เขามาเลือกซื้อทุเรียนอ่ะ แต่เขาก็อาจจะไม่แน่ใจว่าเฮ้ยทุเรียนลูกนี้เป็นของคนไทยหรือประเทศอื่น เพราะคนจีนอ่ะเอาเข้าจริงๆอะค่ะ เขาจะนิยมของหรือว่าสินค้าที่มาจากไทย ขอให้เป็นแบรนด์ไทยเขาก็จะเลือกเขาก็จะซื้อก่อนนะคะแต่ว่าความที่ทุเรียนเนี่ยค่ะถ้าโดยทั่วๆไปอ่ะมันจะดูคล้ายกันไปหมดเลย มันก็จะเขียวๆ มันก็จะเหลืองๆ หรือไม่มันก็จะเป็นหนามอะค่ะ แล้วเราจะมีวิธีการแยกให้ออกได้ยังไงว่าทุเรียนเนี่ยมาจากไหนควีนโอมีวิธีค่ะ จุดสังเกตแรกของทุเรียนไทยเนี่ยค่ะ เราจะดูที่ขั้วทุเรียนนะคะ เพราะเวลาที่เราทำการส่งออกเนี่ยเราจะต้องทำการติดขั้วทุกครั้ง ซึ่งถ้าเป็นขั้วของคนไทยเนี่ยค่ะ มันจะมี2ด้าน ด้านหนึ่งก็จะแสดงเลขลงกับเลขผู้ส่งออกนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นข้อมูลสำหรับผู้บริโภคอะค่ะ ให้สังเกตคำว่าไทยแลนด์ค่ะ อันนี้แน่นอนนะคะ แล้วส่วนที่2ก็คือทุเรียนไทยเนี่ยค่ะ หนามเขาจะเป็นหนามที่แหลมๆเล็กๆอะค่ะ ฐานนมเขาก็จะแบบไม่ได้กว้างมาก หนามจะมีลักษณะยาวกว่าประเทศอื่นนะคะ จุดที่3ค่ะ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นหมอนทองนะคะภูร่องภูเนี่ยจะเห็นครบเลยค่ะ เห็นชัดเจนว่าร่องภูมันลึกแล้วก็ภูทุเรียนเนี่ยจะอวบๆอ้วนๆนะคะ ก็คือป่องๆ ให้เห็นเลยว่าลูกนี้มีกี่ภู 1 2 3 มันจะร่องชัดเจนค่ะ ส่วนทุเรียนที่เป็นของประเทศอื่นอายุตัวอย่างถ้าเป็นทุเรียนของเวียดนามนะคะ จุดสังเกตอ่ะก็จะคล้ายๆของทุเรียนไทยเลยค่ะ แต่ว่ามันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง 1 คือขั้วทุเรียน ภาษาที่ใช้เขาก็จะใช้เป็นภาษาเวียดนามค่ะ คือถ้าคนดูขั้วเนี่ยมันก็เป็นภาษาเวียดนามเห็นชัดเจนเลยค่ะ ไม่ต้องเขียนประเทศไทยนะคะ เพราะตัวอักษรเขาใช้ภาษาของเวียดนามอยู่แล้ว ข้อ 2 คือจะสังเกตว่าหนามของทุเรียนเทียบเป็นแบบหมอนทองนะคะ ไม่ได้เป็นพัน RI6 อะค่ะ มันก็จะเป็นหนามที่ ทู่ๆ ไม่ได้แหลมแบบเหมือนของประเทศไทยอะค่ะ เขาจะหนามสั้นแล้วก็ฐานนมอาจจะกว้างกว่าของคนไทย แต่ว่ามันก็จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูเท่าๆกันทุกหนามทุกซี่เลยนะคะ จุดที่3เนี่ยค่ะก็ดูร่องภูค่ะ คือร่องภูจะไม่ได้เห็นชัดเจนป่องๆ เป็นร่องๆ เป็นสีน้ำตาลเข้มเหมือนของทุเรียนไทยนะคะ ด้วยความที่ทุเรียนเวียดนามเนี่ยจะค่อนข้างเล็ก แล้วก็ทรงของเขาเนี่ยจะค่อนข้างรีๆ เป็นแบบคล้ายๆพวงมณีบ้านเราอะนะคะ ร่องภูเขาอะจะไม่ชัดเจน หนามจะทู่ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นนะคะ แต่ว่าถ้าบางทีดูหนามเนี่ยอาจจะไม่ชัด เพราะฉะนั้นให้ชัดเจนให้แน่นอนต้องดูที่ขั้วทุเรียนค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ใครที่ซื้อทุเรียนไทยในต่างแดน รวมถึงคนจีนนะคะ ที่ซื้อทุเรียนในประเทศจีนอะให้เอาจุดสังเกตเนี่ยเป็นตัววัดไปเลยค่ะ ถ้าอยากแน่ใจว่าเป็นทุเรียนไทยต้องสังเกตแบบที่คุณผมบอกเลยค่ะ